นี่เรามาดูหน้าบ้านกันบ้างนะคะ หน้าบ้าน โอ้ลมเย็น หน้าบ้านลมเย็น ตอนนี้ลม เย็นมากเลย ตอนนี้แดดร่มแล้ว หน้าบ้าน ก็มีปลูกมัน5 นาทีข้างรั้วนะคะ ก็มีมะม่วงเปรี้ยว มะม่วงมัน ก็มีต้นมะละกอนะคะ ที่ปลูกไว้ข้างๆ ก็มีต้นพุทรานะคะ ข้างหน้าก็เป็นต้นมะยม เนี่ยก็วันนี้ก็ไปซื้อไม้มานะคะ จะว่าจะทำรั้วด้านข้างนะคะ เนี่ย ที่เห็นเนี่ย รั้วด้านข้าง เพราะว่ารั้วยังไม่เสร็จเลย ก็ ทำไปเรื่อยๆค่ะ คือโครงการของเราก็จะมี ที่คุยกันไว้เนาะ ก็จะมีว่าจะเลี้ยงหอยขมหรือหอยเชอรี่นี่แหละ ว่าจะหาอาชีพ เสริมสักอาชีพหนึ่ง ไว้รองรับ ตอนเรา อายุมากขึ้น เผื่อเราทำงานหนักไม่ไหวเราก็ต้องหาอาชีพ ทำไว้ อยู่กับบ้านเนาะ หาอาชีพเสริม อาชีพหลักๆของเราก็คือ เปิดร้านขายไม้เนาะ แต่ช่วงนี้ เงียบมาค่ะ ลูกค้าไม่ค่อยมี เงียบมากก็เลยเราต้องหาทางแบบว่า หา อาชีพเสริมที่ทำให้เรามีรายได้ อย่างเช่นเลี้ยงหอยเลี้ยงกบอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อที่เราจะ ได้มีเงิน มาใช้จ่าย เพราะว่าค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนของเราเนี่ยมันเยอะไง จะค่างวดรถอีก ค่างวดรถก็เหลือปีกว่าๆ ถ้างวดรถหมด ก็คือ เบาขึ้นอ่ะ มันจะสบายขึ้นหน่อย ขึ้นมาหน่อยนึง ส่วนมากจะเป็น ค่าเช่า ค่างวดรถที่เราหลักๆเลยที่เราเสียอยู่ โอ้แดดมาอีกแล้วเนี่ย แดดมาอีกแล้ว อันนี้ข้างหน้าบ้านเรานะคะ ข้างหน้าบ้าน อ๋อแต่เข้ามาอยู่ในร่มมันก็ลมเย็นดีนะคะ ลมพัดเย็น แต่ตอนนี้ ข้างนอกแดดเริ่มมาแล้วแดดเริ่มมาแล้ว ก็จะเดินไปถ่ายซะหน่อย ข้างหน้า ข้างบ้านเขาก็จะเป็น เขาจะทำผักสวนครัวนะคะเขาปลูกไว้ขายพวกพริก พวกมะเขือ พวกพริกพวกมะเขือแล้วก็กะเพรา พวกใบแมงลักพวกผัก พวกแตงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มะเขือยาว ถั่วฝักยาวอะไรเงี้ยเขาปลูกไว้ ปลูกเอาไว้ขายคนแถวนี้เขาชอบปลูกผักค่ะ คนแถวนี้เขาจะชอบปลูกผักไว้ ส่งตลาด คนที่เขารับไปขายนะคะ อันนี้บ้านเรายังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ เหลืออีกหลายอย่างอยู่ นี่เราก็ ไปไปมามานะคะ บ้าน นี่ร้อนมากเลย นี่วิวข้างบ้านนะคะวิว ก็จะต่อข้างหน้าบ้านตอนนี้งบไม่พองบหมด ต้องรออีกสักหน่อยรอเก็บเงินอีกสักหน่อย ตอนนี้หาอาชีพเสริมทำก่อน เลี้ยงหอยเลี้ยง กบอะไรเงี้ยค่ะ แดดแดดแดดมาอีกแล้วร้อนมากๆ อันนี้ก็ห้องครัวนะคะห้องครัว ของเรา ห้องครัวก็จะมี ห้องน้ำหนึ่งห้องห้องอาบน้ำหนึ่งห้องนะคะข้างนอก เดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเอาคลิปสั้นๆก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ รบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ